ค่ะเอาล่ะนะคะตอนนี้เชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะพบกับน้องยูกิไหทองคำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะเฟิร์นขอส่งเวทีนี้ให้กับน้องยูกิไหทองคำ โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ และนี่คือน้องยูกิไหทองคำค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมสวยขนาดนี้ลูก สวยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห แล้วก็เสียงเพราะมากๆเลยอ้าววันนี้น้องยูกิค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ทักทายแฟนคลับที่เขามารอกันหน่อยค่ะ ชาวจังหวัดอุดรธานีเชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องยูกิไหทองคำนะคะกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวอุดรธานีทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธ Sirena ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่วันนี้นะคะทาง Sirena นะคะได้เชิญน้องยูกิมาค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าเลือกสวมใส่รองเท้า Sirena
ค่ะ
ทำไมน้องยูกิถึงรู้จักกับรองเท้า Sirena ได้คะ
ก็คือหนูมีรุ่นพี่ในวงการค่ะที่เขาใช้ Sirena มาก่อนค่ะ แล้วหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดีไซน์เขาแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วแบบดูเด่นมากๆ
ค่ะ
ก็เลยพอได้ลองใส่ก็ใส่สบายแล้วก็ชอบมากๆ
ก่อนอื่นดิฉันขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบหนึ่งให้กับน้องยูกิได้ไหมคะ น่ารักที่สุดค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะไม่รอช้านะคะ ส่งเวทีแห่งนี้ให้กับน้องยูกิไหทองคำ
ฝากผลงานเพลงด้วยนะคะยูรถชัวร์อยากหัวต่อค่ะ เต้นแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยวชื่อหลุดค่ะ เรียนเชิญพี่ปูได้เลยนะคะ เราทุ่มเทเขาทุ่มจริงเรารักจริงลงอยากเปิดซิงเราจริงจังเขาจริงจงไอฟอนรอยโทโทแล้วก็ชิง เอาสาวก่อนจะคบกันยาวๆไม่ใช่หรอแล้วทำไมมาที่นี่ อ้าวอ้าวอ้าวเอาฮะเจ็บจนจุกขนาดนี้แล้วต้องรักมีแต่รู้ที่เอาที่รักอ้าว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  แค่ไม่คอยไปเจ็บใจใจมันอ่อนล้า หากต้องไปเปิดทองโปรดสัญญาโปรดโปรดน้ำตาไม่จริงใจก็ไปนะกรุณาอย่ามาตัว เขาแค่ที่แถลงบอกคำว่าหักเขาบ่แม่นเป็นแค่ผู้เล่นที่อยู่ในแผนบอกเคยคิดสิจริงจังเขาแค่มาไปลองลองแถลงลงไม่ผิดหวังที่เขาตัวจนหัวใจพัง แค่คิดเล็กสั้นคนหลายใจ เจ็บมาเยอะ สะเทือนสะท้านมาสบายเรื่องความรักจะไม่อยากจะสปอยรักน้อยเจ็บน้อยรักนานเจ็บนานเจ็บทั้งยานบอกติดโดนใจรักมันสะดุดปากหมดจะไม่ไหวคันบอจริงใจอดไปไป อย่ามาตัวเธอหัวใจอ้ายบอกฮักจริงอย่ามาติงลิงติงติงลิงติงตาใสติงลิงอย่ามาตัว อย่ามาตัวเธอหัวใจอ้ายบอกฮักจริงอย่ามาติงลิงติงบอกฮักจริงแค่อยากสูงเพียงยิ่งหน้าตัว อยู่ต้องชู อย่าตัวให้หัวใจคิดอย่าตัวให้หัวใจคิดรอให้ฟินกินแล้วก็ปล่อยตัวค่อยๆก็เจ็บนะจ๊ะนะจ๊ะไว้นะจ๊ะนะจ๊ะกรุณาอย่ามาตัวเป็นไปทั่วให้สิหัวใจ ตาไหลแล้วให้สิเปิดหักหักเธอเธออย่ามากักหักเบิดใจ ให้มา ขอเสียงพี่ๆพนักงานหน่อยได้ไหมคะ เราทุ่มเทเขาทุ่มจริงเรารักจริงก็ไม่อยากเปิดซิงเราจริงจังเขาจริงโจ้อันปอลอโทโทแล้วก็ชิงเอาสาวหมดจะมกกันยาวๆก็ชิงหน่อยแล้วทำไมมาทิ้งให้ อ้าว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 ฮะเจ็บจนจุกขนาดนี้มันต้องพักมีแต่คอยแย่ที่รักอ้าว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  บ่เป็นไฟก็เลยถอดพักบ่เป็นรักก็เลยถอดใจแค่พูดอ่อนให้ไหวเจ็บจนใจมันอ่อนล้า ก่อนหักกันเลยไม่พอตัวสั่นรอก็หยดน้ำตาไม่จริงใจไปขายหน้ากรุณาอย่ามาตัว เขาแค่ตีแถลงว่าเขาว่าหักเขาหอดบ่แม่นเป็นแค่ผู้เล่นที่อยู่ในแผนบ่เคยคิดสิจริงจังเขาแค่ว่าแค่ต้องท้องทะเลลงไม่ผิดหวังถือเขาตัวจนหัวใจพัง ทั้งกินทั้งสู้คนหลายใจ เจ็บมาเยอะใจมาสะเทือนสะท้านมาสบายเรื่องความรักจะไม่อยากจะสปอยรักน้อยเจ็บน้อยรักนานเจ็บนานเจ็บทั้งยานบอกติดโทษใจรักมันสะดุดปากหมดจะไม่ไหวคันบอจริงใจอดไปไป อย่ามาตัวเธอหัวใจอ้ายบอกฮักจริงอย่ามาติงลิงติงติงลิงติงตาใสติงลิงอย่ามาโต อย่ามาตัวเธอหัวใจอ้ายบอกฮักจริงอย่ามาติงลิงติงบอกฮักจริงแค่อยากสูงเพียงยิ่งน่ากลัว ยิ่งเป็นชู อย่าตัวให้หัวใจ อย่าตัวให้หัวใจคิดรอให้ฟินกินแล้วก็พอตัวค่อยๆก็เจ็บ นะจ๊ะ นะจ๊ะไว้นะจ๊ะนะจ๊ะกรุณาอย่ามาตัวเป็นมาทั่วให้สุดหัวใจนะตาไหลแนมเบิ่งสิเมื่อคันคันเคินเคินอย่ามากวนคนฮักเปิดใจ ให้หน้าพี่ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันค่ะใจสิเพค่ะ ฟังพี่ๆพนักงานเต้นแทนหน่อยได้ไหมคะ เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ละคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบอกว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บอกว่าหูสึกจังไงบ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้จับให้ เห็นแล้วผู้ใดมาแนมเบิ่งเห็นแล้วผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลเห็นแล้วผู้ใดมาแนมเบิ่งเห็นแล้วผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิฮักปานใดก็บ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแนมมาแค่อ่อนแอไหลบาดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแนมมาแค่อ่อนแอไหลบาดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ละนา อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลองถ้าแค่จ้องแค่มองพี่มา ถ้าคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง เป็นละผู้ใดมาแนมเบิ่งเป็นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึงตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลเป็นละผู้ใดมาแนมเบิ่งเป็นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปานใดกันคงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแนมมาแค่อ่อนแอไหลมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแนมมาแค่อ่อนแอ
สุดยอดมากๆโอ้โห สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ เสียงดีแล้วก็หน้าตาสวยมากๆค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องยูกิอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ สุดยอดมากลูกสาวนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องยูกิค่ะ ทิ้งท้ายนะคะ ด้วยการเชิญชวนทุกๆคนเลยค่ะ เข้ามาร่วมชมงานของเรารวมถึงช็อปรองเท้า
ค่ะ
Sirena ของเรานะคะ เชิญเลย
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารองเท้าออกงาน หรือว่าใครกำลังที่จะเป็นเจ้าสาวนะคะว่าที่เจ้าสาวก็เชิญชวนมาที่บูธ Sirena ได้เลยนะคะ วันนี้ก็เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้น้องยูกิอยากฝากผลงานอะไรไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ก็วันนี้อันดับแรกเลยก็ขอบคุณ Sirena ด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับยูกิไหทองคำนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน
ค่ะ
เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะขอบคุณพี่น้องชาวอุดรธานีทุกท่านด้วยนะคะที่มาชมที่บูธแล้วก็มาให้กำลัง่ใจกันวันนี้นะคะ
ใช ค่ะ
ก็ฝากติดตามผลงานของน้องยูกิกับค่ายไหทองคำเรคคอร์ดด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องยูกิด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารของเราค่ะ ให้เกียรตินะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับน้องยูกินะคะ ท่านแรกค่ะ คุณกฤษดาพยัพผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานีค่ะ และท่านต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงพัชรวรรณตันติรุ่งโรจน์ Product Manager นะคะ จากรองเท้า Sirena ค่ะ คุณหมอของเรานั่นเองขอเสียงปรบมือด้วย เชิญเลยค่ะ โอเคขยับมาข้างหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวช็อตนี้ก่อนนะคะผู้บริหารค่ะร่วมกับน้องยูกิไหทองคำนะคะ อย่าลืมค่ะติดตามผลงานน้องได้นะคะตอนนี้ค่ะถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะของปี 2023 เลยนะคะน้องทั้งเก่งทั้งสวยนะคะร้องเพลงเพราะมากๆด้วยมองกล้องกลางเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนแบรนด์ของเราด้วยนะคะใครที่มองหารองเท้าสวยๆกันอยู่ค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะ VIP กรุ๊ปของเราค่ะกรุ๊ปแรกก่อนเลยทีมงานนะคะจัดเตรียมลูกค้า VIP ขึ้นมาได้เลยนะคะ VIP กรุ๊ปค่ะ เรียนเชิญค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ อุดหนุนนะคะสินค้าของเราค่ะมาโดยตลอดนะคะ กลุ่มแรกก่อนเลย นี่สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะคะอย่าลืมค่ะก่อนกลับติดต่อรับของรางวัลนะคะเป็นของพรีเมียมค่ะกับทางทีมงานของเราด้านหลังได้เลยนะคะท่านไหนที่มีรายชื่อลงทะเบียนค่ะ เอาละเรียบร้อยไหมคะ กล้องนี้ด้วย เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ VP Group ที่2ของเรานะคะขึ้นมาบนเวทีด้วยคุณหมออย่าเพิ่งลงไปนะคะผู้จัดการของเราด้วยค่ะอยู่ก่อนนะคะอยู่ก่อนฉันยังไม่ปล่อยตัวลงไป ง่ายๆเรียนเชิญค่ะรองเท้า เรียกว่าลูกค้า VIP นะที่ซื้อรองเท้าของ Sirena มาโดยตลอดเลยนี่ แขกคนพิเศษของเรานะคะสวยงามมากๆขยับขึ้นมานิดนึงค่ะทุกคนค่ะ โอเค น่ารักมากเลย มองกล้องนะคะมองกล้องค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ แขก VIP ค่ะรวมถึงผู้บริหารของเรานะคะรวมถึงขอบพระคุณค่ะแพทย์หญิงพัชรวรรณตันติรุ่งโรจน์ Product Manager และขอบคุณน้องยูกิไหทองคำด้วยค่ะ โอ้โหวันนี้